สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เคลียร์ชัด นานา ไรบีนาตอบแล้ว ท้องลูกคนที่ 3 จริงหรือไม่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับนานา ไรบีนาและเวย์ ไทเทเนียม ที่มีลูกสาวลูกชายฝาแฝดอย่างน้องบีน่าและน้องบรู๊คลิน โดยก่อนหน้านี้ทางทีมงานของเราได้นำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่นานา ไรบีนาถูกชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าเธอนั้นกำลังตั้งท้องหรือเปล่าด้วยรูปภาพนี้ และล่าสุดในอินสตาแกรมสตอรี่ของนานา ไรบีนา เธอได้เปิดให้แฟนคลับเข้ามาถามคำถาม Q&A ผ่านทางอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมกับแคปชั่นว่า ถามมาตอบไป มาคุยกันค่ะ และมีหนึ่งคำถามที่น่าสนใจก็คือ พี่นานาจะมีน้องให้ 2B อีกไหมคะ ทำเอานานาถึงกับโพสต์ภาพที่เดินจูงมือกับบีน่าและบรู๊คลิน พร้อมกับตอบทันทีเลยว่าไม่น่าไหวค่ะ เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดตรงประเด็น สรุปแล้วแม่นานาไม่ได้ท้องนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ